ห้า อันดับพระเครื่องนิยมตั้งหน้ารถ อันดับที่ห้า พระพุทธชินราช ซึ่งพระพุทธชินราชนั้นเป็นพระเครื่องที่มีความศักดิ์สิทธิ์และชาวไทยให้ความเคารพนับถือกราบไหว้บูชากันมาอย่างช้านาน ซึ่งในการตั้งพระพุทธชินราชไว้หน้ารถนั้น ก็ด้วยความเชื่อที่ว่าจะช่วยเสริมสร้างความสงบสุข ปกป้องพยันตรายจากการขับรถ อีกทั้งพระพุทธชินราชนั้นเป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงาม จึงเหมาะแก่การตั้งหน้ารถ และได้รับความนิยมเป็นอันดับห้าของคนไทย อันดับที่สี่ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังษี ซึ่งสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังษี แห่งวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานครนั้น เป็นที่ล่ำลือในกลุ่มที่ต้องการความเจริญก้าวหน้า ด้านค้าขายหรือทำธุรกิจ เพราะท่านขึ้นชื่อในเรื่องความเมตตา ค้าขายร่ำรวย และช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย โดยเฉพาะพระสมเด็จของท่านถือว่ามีพุทธคุณดีทุกด้าน ซึ่งก่อนออกเดินทางนั้น สำหรับผู้ที่จะนำสมเด็จพระพุฒาจารย์โตมาบูชาไว้หน้ารถนั้น ก่อนไปไหนมาไหน ให้ตั้งนะโมสามจบ และระลึกถึงท่าน หรือสวดท่องคาถาชินบัญชร เพื่อความเป็นสิริมงคล และแคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทาง อันดับที่สาม หลวงพ่อคูณปริสุทโธ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด เกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ที่เจ้าของรถนิยมนำมาบูชาไว้หน้ารถ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ความแคล้วคลาดปลอดภัย หากคิดดีพูดดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จะรอดพ้นจากพยันตรายทุกด้าน แต่ทั้งนี้ก็เป็นความเชื่อเพื่อให้เกิดความสบายใจและตั้งอยู่ในความไม่ประมาทของเจ้าของรถ ดังเช่นที่ครั้งหนึ่งมีคนที่นำเอาพระเครื่องของท่านบูชาไว้หน้ารถ แล้วเกิดอุบัติเหตุ เจ้าของรถไปถามท่านว่าทำไมไม่ช่วยให้พ้นจากอุบัติเหตุ ท่านถามกลับมาว่าแล้วเอ็งขับรถเร็วเท่าไหร่ คนนั้นตอบว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลวงพ่อคูณท่านก็พูดติดตลกว่า โอ้ยเร็วขนาดนั้นกูกระโดดลงตั้งแต่ร้อยหนึ่งแล้ว อันดับที่สอง หลวงพ่อโสธร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอีกหนึ่งองค์ของประเทศไทยแห่งเมืองแปดริ้ว วัดโสธรวราราม วรวิหาร ที่หลายๆคนมักไปขอพร ขอให้สมปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นการขอพรให้หายป่วย ขอโชคลาภ หรือขอหน้าที่การงาน แต่เรื่องการคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตราย หลวงพ่อโสธรท่านเองก็นับว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือไปทั่วกัน สำหรับผู้ที่นำหลวงพ่อโสธรมาตั้งบูชาไว้หน้ารถนั้น แนะนำให้สวดมนต์สวดคาถาของท่าน ซึ่งเชื่อกันว่าถ้าสวดเป็นประจำจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข โดยคำบูชานั้นให้เริ่มจากท่องนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำบูชาว่า กายเยนะ วาจายะ เจตสา วา โสทรัง นามิ อิทธิปฏิหาริกะรัง พุทธรูปัง อหัง วันทามิสัพพโส ให้สวดสามจบ หรือจะสวดแบบย่อก็ได้ โดยเริ่มตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วย อิติ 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 โสทโร นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ อันดับที่หนึ่ง หลวงปู่ทวด ซึ่งหลวงปู่ทวดนั้น คนในประเทศไทยโดยทั่วไป หรือเจ้าของรถส่วนใหญ่ เชื่อกันว่าพระเครื่องหลวงปู่ทวดนั้น มีพุทธคุณด้านปกปักรักษา แคล้วคลาด ปลอดภัย คุ้มครองผู้ที่มีท่านไว้ในรถ โดยที่ความเชื่อกันว่าพระเครื่องหลวงปู่ทวดนั้น เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะพระเครื่องที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในการป้องกันพยันตรายต่างๆ ให้ความคุ้มครองแก่ผู้บูชา การตั้งพระเครื่องหลวงปู่ทวดไว้หน้ารถนั้น มีความเชื่อว่าจะช่วยป้องกันอุบัติเหตุและปัญหาต่างๆ จากการขับขี่ สำหรับผู้ที่นำหลวงปู่ทวดมาบูชาไว้หน้ารถ ก่อนออกเดินทางให้กล่าวคาถาบูชาหลวงปู่ทวด โดยเริ่มต้นจากนะโมสามจบ ต่อด้วย นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา สามจบ จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่เจอพยันตราย ซึ่งเรื่องราวของพระเครื่องที่ตั้งหน้ารถนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล การตั้งพระเครื่องไว้หน้ารถ อาจจะไม่ได้ช่วยให้ปลอดภัยจากการขับขี่ แต่บางครั้งอาจจะทำให้เกิดพยันตราย ซึ่งเกิดจากพระเครื่องที่วางไว้หน้ารถก็ได้ ถ้าเกิดอุบัติเหตุพระเครื่องนั้นมาทิ่มแทงหรือกระแทกเอากับตัวผู้ขับขี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นในการขับขี่หรือขับรถหรือการเดินทางนั้น ต้องตั้งสติให้ดี ระลึกอยู่ด้วยความไม่ประมาท แล้วจะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย